สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้โหมากันแบบเยอะแยะมากมายนะคะ ขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการห้องรับแขกข่าวสดค่ะ แล้วไม่ต้องอกตกใจ ไม่ได้แบบว่ามีอะไรมาแบบกันเยอะแยะขนาดนี้ แน่นอนว่ามีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาบอกต่อกันนะคะ เป็นทีมนักแสดงนะคะของเป็นซีรีส์ที่หลายๆคนจับตาอยู่ตอนนี้ ชื่อเรื่องว่าอาทิตย์อัสดง After Dark เป็นไงที่จบมาเบนจามินสำเนียงที่พอได้ไหม After Dark
ได้
ไม่ได้เชื่อแล้วนะคะเดี๋ยวให้ทุกๆคนนะคะ แนะนำตัวแล้วก็ทักทายแฟนข่าวสดอย่างเป็นทางการเลยค่ะ
สวัสดีครับณ ณภัทรครับผม
สวัสดีค่ะสกุลค่ะ
สวัสดีค่ะเจนค่ะ
สวัสดีค่ะพิกเล็ตค่ะ
สวัสดีครับนัทครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับเบนครับ
ชื่อนัทครับ
หล่อๆเท่ๆเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนเข้ามาไม่ได้เป็นกันอย่างนี้เนาะ
เหมือนคนนี้ใช่ไหมครับ
ทุกคน
เขินกล้องเขินกล้อง
แอปมากนะคุณผู้ชมก่อนเข้ามานี่คือแบบยิ่งกว่าจับปูใส่กระด้งพูดกันจุ๊บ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 แหมพอออกกล้องสร้างภาพกันขึ้นมาเชียวเลยนะ ให้เข้ากับธีมให้กับธีมซีรีส์นะคะวันนี้อย่างที่บอกว่าทุกคนมาในเรื่องของอาทิตย์อัสดง After Dark นั่นเองนะคะแต่ก่อนอื่นที่จะไปคุยถึงรายละเอียดอยากรู้ก่อนว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงถึงเป็นแบบซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาได้ใครจะเป็นตัวแทนเล่าให้พี่ฟัง
คุณนั่นแหละ เอาเลย
พิกเลต
ยากจังกำลัง เรียนอยู่
ที่มาที่ไปเหรอ
หมายว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
ทั้งสี่เรื่องนะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันค่ะก็คือจะเป็นการสะท้อนสังคมให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์หรือว่าแบบว่าสิ่งที่อยู่ภายใต้จิตใจของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ หลายหลายอย่าง
ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือในสี่เรื่องนี้เนี่ยก็ทุกๆเรื่องเนี่ยก็จะเชื่อมกันคือทุกคนคนดูเนี่ยจะไม่ได้แบบดูเป็นตอนตอนแต่ละตอนก็คือตอนแต่ละตอนเป็นตอนของแต่ละคนแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือเรื่องเดียวกัน คือเราจะต้องดูทั้งหมดเลยอะค่ะแล้วก็ในเรื่องก็จะสอดแทรกเกี่ยวกับแบบเรื่องสังคมหรือความเป็นจริง ในประเทศไทยของเรานี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือแต่ว่าเรื่องเนี่ยมันจะมีความแบบน่าสยดสยองไปแต่ละแบบของแต่ละคนค่ะ
เห็นบอกว่าเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวมีความสยดสยองขวัญด้วยแต่ว่าเป็นเรื่องที่บอกว่าคนน่ากลัวกว่าผีใช่ไหมที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็แบบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเลยเนาะ
แบบมาเริ่มกันที่
เรื่องแรกก่อนเลยค่ะ
ค่ะก็เรื่องแรกนะคะที่ออนไปแล้วของกุล3 EP นะคะชื่อว่าเชื้อหลอนออนไลน์ค่ะกุลรับบทเป็นพิงค์ก็คือจะเป็นหญิงสาวที่ชอบเล่นแอปหาคู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีเพศสัมพันธ์เอ้ย มีความสัมพันธ์แบบ one night stand ใช่ค่ะก็
เพศแล้วก็พี่ลูกบ้า
ใช่แบบ one night stand ค่ะเสร็จแล้วก็ติดเชื้อ มี something อยู่ในท้องอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบอยากให้ติดตามชมกันสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะคะก็อยากให้ไปติดตามดูไม่อยาก spoil เยอะเพราะว่ากลัวบางคนเข้ามาดูไลฟ์แต่ยังไม่ได้ทันได้ดูอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะรู้เรื่องมากเกินไปแต่ว่าเอาจริงๆดูก็ไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> ทั้ง3 EP คือต้องตั้งใจดูค่ะแล้วก็ต้องดูตอนอื่นต่อไปด้วยเพราะมันลิงก์กันหมดเลยถ้าเราดูแค่ตอนเดียวเราก็จะงง
อ่าอ่ะของน้าล่ะในเรื่องนี้คือต้องมา
ใช่ค่ะ
อ่า
ยังไง
นารับบทเป็นคิวครับผมก็คือนาจะโผล่ในเรื่องแรกแล้วก็โผล่ในเรื่องสองด้วย
อืม อ่า
จาก EP ที่ on ไปแล้ว3 EP ก็คนดูก็จะมีคนถามมาเหมือนกันว่าแบบไอ้ตัวละครนี้มันเป็นใครวะ
ค่ะ อ่า
มันยังเหมือนกับตัวละครนี้มันยังเปิดไม่หมดมันยังมีความแบบคลุมเครือของตัวละครอยู่ จะบอกว่าเดี๋ยวมันจะไป เผยมากขึ้นในตอนที่สองใช่ครับตอนที่เล่นกับพิกเลต
สอง อืมอ่ะไปตอนที่สองต่อเลย
อือฮึ ไปตอนที่สองเลย
ค่ะก็ ตอนที่สองเนี่ยก็เป็นตอนของลดานะคะหนูรับบทเป็นลดาก็คือเป็นแบบนางพยาบาลสาวผู้หญิง
ชื่อตอนว่าอะไรคะ
ชื่อยาวที่สุดเลยชื่อตอน
ชื่อตอนว่า
ใช่ชื่อเพลงสวดศพ
เพลงสวดศพแห่งผู้เยาว์วัยค่ะ
อืม
<laughs> ชื่อมันจะยาวนิดนึงแต่ว่าในเรื่องเนี่ยก็จะเป็น พยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
อ่าฮะ
ก็ลดาเนี่ยก็จะไปดูแลหม่อมเจ้าคนหนึ่งที่อยู่ในคฤหาสน์แบบว่าเขาค่อนข้างรวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนแก่ที่เราต้องคอยดูแลเขาแล้วเราดูแลไปดูแลมาเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะที่นี่มันแปลกๆนะแบบเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่แล้วก็หม่อมก็แบบเหมือน น่ากลัวแบบมีความน่าสยดสยอง
อืม
แล้วก็ในตอนเนี่ยก็จะมีพี่ณด้วยที่เล่นเป็นคิวก็คือจะมาแบบเผยอะไรบางอย่างให้ทุกคนได้รู้คือเพราะว่า
ที่มาตัวละคร
ตัวนี้ละในตอนที่สองนี้ละ
ใช่เพราะว่า ซีรีส์ชุดเนี้ยเนี่ยก็ไทม์ไลน์อาจจะแบบว่ากระโดดไปกระโดดมาแต่เราจะ สนุกเพราะว่าเสน่ห์ของมันคือแบบเนี้ยค่ะ
อื
ใช่
มอือฮึแล้วของน้องเจนนี่คือตอน
ตอนสุดท้ายเลยเดี๋ยวเราค่อยเฉลยค่ะ
ตอนสุดท้ายเดี๋ยวค่ะ อ๋อเรานั่งอยู่ตรงนี้ไงพี่ก็นึกว่าเราอยู่ตรงนี้อ่ะมาตอนที่สาม
เป็นแบบตรงกลาง
ครับผมก็ตอนที่3ก็ชื่อตอนว่าช่องส่องตายครับ
อืม
ก็ผมรับบทเป็นออฟแล้วก็จริงๆแล้วมีนักแสดงคนก็คือน้องกรีน
ค่ะ
รับบทเป็นโบ๊ทครับก็จริงๆแล้ว ก็เล่นกับน้องโบ๊ทนั่นแหละครับผมแต่เรื่องหลักๆก็จริงๆออฟเป็นคล้ายๆเป็นไม่ใช่คล้ายๆเป็นยูทูบเบอร์นี่แหละฮะ
อ่า
แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะอินกับปรัชญาแล้ว concept ต่างๆแล้วคือ เขาหวังเหมือนเป็นคนที่คิดว่ามันมีจุดหนึ่งในสังคมที่ทุกคนสามารถเป็นคนดีและอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แต่มันดันแบบว่าเป็นทิศทางที่กลับกันเพราะว่าออฟเขาเหมือนเขาเปิดช่องมาเพื่อที่จะหวังดีกับทุกคน แต่ท้ายที่สุดด้วยความดีที่เขาพยายามจะช่วยเหลือสังคมเนี่ยมันกลับกลายเป็นเรื่องร้ายๆทั้งหมดเลย
อื
ก็เลยต้องไปลุ้นกันเองว่าตอนสุดท้ายเนี่ยสิ่งร้ายๆที่มันเกิดขึ้นกับออฟอะมันมีอะไรบ้าง
อืม
แล้วเหมือนที่สกุลบอกเหมือนกันฮะคือเรื่องนี้มันจะเป็นคล้ายๆจิ๊กซอว์ คือเดี๋ยวมันจะค่อยๆประติดประต่อแล้วมันก็จะไปเป็นภาพทีเดียวตอนสุดท้ายก็เลยให้คนดูเขาได้ลุ้นกันว่าเหมือนให้คอยดูไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยคอยลุ้นไปเรื่อยๆครับผมใช่ครับตอนผมก็จะมีอยู่ประมาณนั้นครับผมช่อง
เพราะเวลาเขาพูดเขาดูมีสาระ พูดทำไมคุณแบบ อยากจะปรบมือให้ฉันอินมาก
ผม
ครับ
น้องนัทค่ะตอนสุดท้าย
ครับตอนผมชื่อรูมรณาครับมีผมมีน้องเจนและมีพี่ชินอีกคนหนึ่ง
น้องเจน รูมรณะ
ใช่ครับรูมรณะ
อยาก
ทำไมครับ
จะเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ อ่ะเล่าเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกันยังไง
ครับ คือผมไม่เล่าได้ไหมหมายถึงว่าคือในเรื่องอ่ะมันจะแบบว่า คือไม่อยากเล่าไง
รู้หมด
ใช่เพราะว่าอยากให้ค่อยๆดูไปเพราะแบบ
ให้คนไปเจอรูนั่นเอง
ความเป็นรูมันเกิดขึ้นจาก background ของตัวละครชัย ของเจนที่เล่นเป็นดาวอะไรเงี้ยคือผมว่าความน่าสนใจมันคือแบบ เงื่อนไขของตัวละครที่เราไปเจอในเรื่องครับมันคงเจอได้ยากมากในสังคมทั่วๆไปอ่ะแบบเวลาเราเป็นคนธรรมดาแล้วแบบ
อ่ะ
acting บางอย่างที่น้องไปเวิร์กช็อปมาหรือแบบ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนผมอะไรเงี้ยมัน อยากให้ไปดูเลยไม่อยาก
อ่า
จำไม่ค่อยได้ด้วยเดี๋ยวเล่าผิดนะ
อะไรคนทั้งปวงคือจำไม่ค่อยได้
<laughs> ไม่แต่ครับ
แล้ว character อะไรคร่าวๆ character ของเป็นชัยใช่ไหมในเรื่อง
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไหมเราจำชื่อชัยได้ใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ครับ <laughs> ใช่
เป็นยังไง
ใช่ไม่ใช่ ครับก็คือจริงๆอ่ะเราไม่ได้ design outer ของชัยไว้แค่ว่า background ของเขาว่ามันเป็นตัวไกด์ว่าทำไมเขาถึง ทำในสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ยก็คือถ้าถามว่าจะได้เห็นชัยแบบไหนก็คือจะเป็นคนที่ โดน เรื่องหนึ่งมาหนักมากตอนเด็กเลยครับส่งผลให้เขา เป็นแบบที่เขาเป็นปัจจุบันอะไรเงี้ยแล้วก็พอมาเจอตัวละครของเจนที่เป็นดาวก็ คือวุ่นวาย
อ่า
ครับใช่ให้
อ่ะมาที่น้องเจนค่ะยังไงคะเราไปวุ่นวายอะไรยังไงเป็นดาวใช่ไหมในเรื่อง
เดี๋ยวเจนเล่าให้เจนเล่าว่า
ใช่ <laughs> เล่าให้หมดเลย
อืม
นางคุม
เจนช่วยสรุปที่พี่นัทพูดที อืม
ทำไมอ่ะไม่แย่อะ
ไม่แย่ขนลุกเลย
อ่า ขนลุกขนล
ขนลุก
คนลุกอยากดู
ุก
อยากดูนะไม่ได้พูดว่าขนลุก
ไอ้ก็เหมือน character ในเรื่องคือจะเป็นผู้หญิงที่แบบเออน่าค้นหาลึกลับก็คือจะมีอะไรบางอย่างคือเล่าไม่ได้เหมือนกันถ้าเล่าคือ
เออ
spoil ทั้งเรื่องเลย
spoil เพราะว่าเป็นตอนสุดท้าย
เพราะเจนโผล่มาตั้งแต่ตอนแรก
ใช่เป็นตอนสุดท้าย
ใช่
ค่ะจริงๆเจนอะเป็นคนเชื่อมทุกเรื่อง
เจนเป็น เชื่อมเรื่องทุกเรื่องใช่
ก็แบบก็จะแบบเหมือนเห็นทุกอย่างอยู่แล้วแหละเรา
อ๋อ
อืม
ก็แบบเดี๋ยวค่อยรอดูแล้วกันไม่อยากเล่าเดี๋ยว spoil
เนาะ
เอาเป็นว่าพลิก
ค่ะ
ที่บอกว่า
character เนาะ
ตามกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปเห็นภาพใหญ่กันในตอนสุดท้ายรูมรณะ
พลิกพลิกมาก
ใช่ค่ะ
ชื่อเรื่อง รูมรณะด้วยนะคะติดตามกันไป feedback เป็นยังไงบ้างไออันนี้ไปแล้วสิเนาะตอนนี้ไปแล้ว
อืม คือ feedback เนี่ยกุลไม่ได้เล่นทวิตเตอร์กุลก็จะไม่ค่อยรู้คือตอบนี้ด้วย <laughs> คือไม่ค่อยเล่นทวิตเตอร์ก็คือจะไม่เห็นค่ะแต่ว่ามีคน
อ่า
cap มาให้ดูหรือว่ามี DM มาบ้างใน IG อะไรเงี้ยค่ะก็คือบอกว่าสนุกหล่อน่าติดตามไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็จะมีที่แบบว่างง แต่ว่าคือแบบมันก็งงแหละแต่ว่าอย่าเพิ่งแบบว่างงแล้วมันไม่ดูแล้วดีกว่าอะไรเงี้ยคือไม่สนุกอะไรเงี้ยคือว่ามันจะสนุกต่อไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันลิงก์กันหมดเพราะฉะนั้นมันต้องดูไปเรื่อยๆจริงๆค่ะเดี๋ยวงงเดี๋ยวจะเข้าใจเองแล้วก็อาจจะย้อนกลับมาดู
อ่า
EP 1อีกทีนึงก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องตั้งใจดูบางทีเราจะไม่ตั้งใจดูเราก็งงไงเพราะคุณเล่นคุณก็งงไงตอนถ่ายคุณก็งงเหมือนกันจริงๆว่าแบบเอ๊ะทำไมถ่ายหลายรอบจังอันเนี้ยมันยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยคือคุณก็ยังงงคุณก็เลยเข้าใจว่าทำไมคนดูถึง
อืม อืม อ่า อ่าอ่า
ไม่เก็ต
แต่มันมีเพื่อนนะที่แบบรู้ด้วยนะ
เอออันนี้ฉลาดไงแสดงว่าเป็นคน IQ
เออแบบรู้ว่าแบบไอคนเนี้ยคืออันนี้แน่ๆเลยอย่างเงี้ย
สูง เอ
ว่าแม่งต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยอย่างเงี้ย
อ
เออหมายถึงว่า
ทำไมรู้อ่ะ
เออมีคนรู้อยู่
คนดูใช่ไหมโอ้เดี๋ยวนี้คนดูไทยคน
อืม
แต่เรา
ไทยไม่ธรรมดา
อ่าใช
ยังเฉลยไม่ได้เรายังบอกว่าเก็บไว้
เออ
่แต่ต้องดูต่อไปเรื่อยๆ
ก่อนอะไร
อื
บางคนยังงงไงเอ๊ะคิวทำไมทำอย่างนี้ออก
ม อ่า
อืมทำไปเพราะอะไร
มาทำอะไรพี่เบนออกมาทำไมตอนแรกอะไรเงี้ยเพราะจะมีพี่เบนในตอนแรกอะ
คือพูดง่ายๆคือตัวละครจะปึ๊บไป
EP สอง
ได้ดูปะเนี่ย
สวิชไปสวิชมาในแต่ละตอนแหละใช่ไหม
ใช่
<laughs> ได้ดูปะเนี่ยไม่มีตัวเองออกมา
จะมี จะมีพี่เบนแทรกลงมาใน EP สองหน่อยนึงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ก็ทุกคนจะมาแทรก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 หมดเลยเพราะมันจะลิงก์กันอย่างพี่นัทก็ออกมานิดนึงอะไรเงี้ยทุกอย่างมันมีความสัมพันธ์เท่ากันหมด
เพื่อ
โอ้น่าสนใจเนาะมันอย่างที่บอกว่ามันต้องติดตามจริงๆอ่ะคืออยู่ดีคุณจะกระโดดไป
ค่ะ ใช่ ไม่ได
เรื่องนั้นเลยมันก็อาจจะงงๆนิดนึงอะไรแบบนี้ใช่ไหม
้ ใช่ ห้ามกอ
เออ
ไม่ได้เลย
อย่าไปใช้คำว่ากรอนลูก
อืม
รอเลยเหรอ
อ้าวเหรอทำไมอ่ะเขาใช้คำว่าอะไรอ่ะ next เหรอ
กรอนเหรอลูก
ไหนวะเนี่ย
เขาใช้คำว่าอะไรกันอ่ะ
มันควรจะจบตั้งแต่รุ่นพี่แล้ว
อ๋อเหรอ เขาพูดว่าอะไรกันนะอยากรู้อ๋ออ๋อเหรอ
สคริปต์ skip
หรืออะไรเงี้ย
skip โอเคห้าม
เออ skip
skip กันนะคะ
อ่ะมีใครที่เคย ประเดิมเรื่องงานแสดงมาครั้งแรกไหมหรือว่าทุกคนเคยผ่านมาหมดแล้ว
อืม
ทำหมดละค่ะ
น่าจะผ่าน
ผ่านมาหมดแล้ว
ผ่านหมดแล้วก็คือ
มาหมดแล้ว
ใช่
ง่ายเลยในเรื่องของการแบบว่าการแสดงหรือว่าจริงๆต้องปรับจูนกับ
อุ้ย
character กันเยอะ
นางอ่อน
อืม
ได้เลี่ยงไม่ไป
ตัวของผมเองเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะในเรื่องแรกอะไรเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างแบบ ค่อนข้างแบบ เกินเขาเรียกอะไรมันไม่ใช่คนไปนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบจูนกันนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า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  อืม
เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืมอย่างของหนูล่ะที่ต้องเล่นเป็นแบบโอ้โหสาวแบบ
ครับ
one night stand ด้วย
ใช่เออไม่ใช่อย่างนั้นเลยอ่ะมันยาก
บุคลิกเราก็ไม่ใช่ไอคิวเรียบร้อยไปใส่ผ้าชีตลอด
ที่สุดค่ะใช่มันยากมาก
เก็บอาการเก็บ
จบไมอามี่
อืม
อาการ การออก
ไม่ใช่คือแบบว่ามันยากจริงๆเพราะว่าเพราะเพราะว่าเพราะว่า
เราอย่าโลกดีนะ
มันอย่างนี้ไอ้บ้ากูไม่เคยโหลดแอป
เออ นั่นไงไปแล้วหนึ่งไลฟ์อยู่เนี่ยไลฟ์อยู่เนี่ย
ไม่เคย เอาเหรอ อ๋อคืออย่างนี้คือยากตรงที่เรา มันใช้อารมณ์เยอะ
อ่า
ค่ะก็คือแบบว่ามัน
อารมณ์อะไร
อารมณ์ในการเล่นมึงอย่าชงเยอะ ไหลอยู่เออก็คือแบบอ่ะมันเหมือนเป็นไบโพล่านิดนึงในบางช่วงที่เราเริ่มจะเปลี่ยนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือได้รับเชื้อมาอะไรเงี้ยมันก็ต้องคือในซีนหนึ่งแบบมันสวิงอารมณ์เยอะแล้วก็ คือมันก็เล่นยากด้วยเพราะว่ามันซับซ้อนอ่ะแล้วก็มันจะมี love scene ที่เล่นกับนะ
อืม อืม
เอออันนั้นมันก็จะแบบ
ยากปะ
ก็ยากแต่ยังโอเคที่เป็นเพื่อนกันคือแบบว่ารู้จักกันมานานแล้วก็เลยจะคุยกันได้ว่าแบบว่าเอ้ยมึงเอาแบบทีเดียวเลยนะอะไร
เออ
อ่า
เงี้ยจะได้แบบไม่ต้องทำหลายรอบ
อ่า
อะไรเงี้ยค่ะมันก็โอเคภาพที่ออกมามันก็สมจริง
อืม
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 อืมอันนั้นแหละค่ะมันยากใช่เพราะว่าคนมันก็เยอะเนาะตอน
โหดร้าย
อ่ะ
ถ่ายเออมันก็มีการแบบเขินๆบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าทีมงานดีค่ะทีมงานก็แบบว่าเออใครไม่สำคัญก็แบบออกไป
อ่า
ช่างไฟไปเลยนั่งรอดูเลย
ก่อน
ดีตอน
ช่างไฟหลับก้นใส่กูเออ <laughs> ค่ะ
ทีมงานดีมากนั่งรอดูกันเต็ม <laughs> เต็มเซตเลย
เออเราก็แบบ เงียบจนแบบว่าเอิ่มเขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็นิดนึงแต่ก็โอเคเล่นให้มันจบๆค่ะ
อ่าอ่ะอย่างของเจนล่ะ
อ่ะของเจนเรื่องนี้จะยากมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่พลิกบทบาทค่ะ
อ่า
ปกติจะแบบไม่ค่อยเล่นแนวนี้อะไรเงี้ยแบบจะเล่นแต่ใสๆค่ะใช่ก็แบบเวิร์กช็อปเยอะพอสมควรแล้วแรกๆเจนก็ยังจับจุดไม่ถูก
อ่าฮะ สดใสร่าเริงอ่า อ่าฮะ
คือแบบไม่รู้ว่าพ่วงกับอยากได้จิตเบอร์ไหนตอนแรกก็เลยแบบจิตสุดเลยแล้วพี่ก็บอกอุ้ยมันเกินไปอยากให้ลดพอลดแล้วก็น้อยไปอะไรเงี้ยก็แบบยากมากค่ะ
อืม อ๋อ อืม
แต่ว่าหลังๆก็เริ่มได้ก็เริ่มสนุก
อืม
สนุกกับมันค่ะ
เออทุกวันนี้เอาออกไปแล้วนะไอ้จิตจิตเนี่ยออกไปแล้วสลัดออกไปแล้ว
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
<laughs> แซวเล่นนะคะอ่ะน้องพิกเล็ตล่ะ
ก็ จริงๆแล้วหนูไม่เคยได้รับบทแบบนี้เลยเป็นการแสดงที่ค่อนข้างยากสำหรับหนูเหมือนกันเพราะว่าปกติเราก็รับบทแบบว่าน่ารักน่ารักใสๆเป็นเด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เราต้องมาเป็นแบบพยาบาลดูแลผู้ป่วยด้วยหนูก็ต้องไปลองดูแลผู้ป่วยจริงๆด้วยค่ะไปดูแลคนไข้เขาจริงๆว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยผู้กำกับของหนูแบบพี่นุชชี่เป็นผู้กำกับด้วย
อืม
พี่นุชชี่เขาก็จะมีการดีไซน์ทุกอย่างออกมาให้มันออกมาเป็นลักษณะเหมือนภาพยนตร์มันจะไม่ดูเหมือนซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วเราก็เลยต้องปรับวิธีการเล่นให้มันดูเป็นหนังมากขึ้นแบบทุกอย่างมันจะ real แล้วก็จริงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่หนูโชคดีที่คู่แสดงของหนูก็คือคนที่เล่นเป็นหม่อมอะค่ะคือพี่เมาซี่ค่ะ
อ่า
พี่เมาซี่เขาค่อนข้างที่จะแบบส่งอารมณ์กันได้ดีมากเลยแล้วทำให้หนูแบบรู้สึกแบบกลัวเองจริงๆโดยที่เราไม่ต้องรู้สึกว่าอุ๊ยเรากลัวนะหรืออะไรคือแล้วหนูเป็นคนขี้กลัวง่ายอยู่แล้วด้วยค่ะเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่แบบก็โชคดีตรงที่เป็นคนแบบอะไรนิดอะไรหน่อยเราก็กลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคแบบเราผ่านมันมาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่ามันเป็นบทที่ท้าทายมากเพราะมันก็สนุกมากค่ะ
อ่า อืม อืมอ่ะอย่างเบนนี่ถือเป็นคนที่ผ่านมาหลากหลายบทบาทแล้วกับบทบาทนี้ที่ในเรื่องนี้จริงมันมีความท้าทายตัวเราเองยังไงบ้าง
บทเลยครับ
ตัวเราเองแบบ character
พี่อู บทโคตรเยอะ
พูดเยอะมากพี่
เยอะเยอะแบบว่าเยอะ
พูดเยอะมาก
dialogue เยอะอย่างเงี้ย
ตกใจใช่เพราะว่าต้องเล่นเป็นยูทูบเบอร์ครับแล้วคือมันจะต้องมี dialogue ที่เกิดขึ้นในกล้องกับที่เกิดขึ้นกับ น้องโบ๊ทด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะบอกว่าจะมีคนหนึ่งชื่อน้องโดมฮะน้องโดมเขาจะคอยแบบมาช่วยเรื่องบท แล้วบางทีก็สงสารน้องเขาเพราะบางทีเราก็แบบจำไม่ทันอะไรเงี้ยเขาก็จะเครียดละหน้าเขาจะเครียดแล้วว่าเขาคือแบบเหมือนสื่อกลางระหว่างผู้กำกับกับผมด้วยไงเขาจะคอยประกบต้องขอบคุณน้องโดมมากเลยนะครับ จะคอยบอกว่าขอบคุณโดมมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ล่าสุดได้ข่าวว่าน้องโดม ลาออกไปละ <laughs> ไม่ทำแล้ว
ไม่เอาละ
ไม่เอาละ
เรื่องเดียวเข็ดแล้ว
เครียดแล้ว
เหนื่อยเหนื่อย
ไม่เอาละอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็น่าจะเป็นเรื่องบทแล้วก็เรื่องสถานที่ตอนท้ายๆตอนที่ได้ไปถ่ายในถ้ำ อันนั้นยากแต่นับถือนักแสดงทุกคนแล้วก็หลักๆคือทีมงานเลยเพราะว่า เซตสุดท้ายที่ไปถ่ายที่ไหนนะ
ที่สระบุรี
สระบุรีครับถ่ายในถ้ำแล้วก็ถ่ายตั้งแต่แบบ8 โมงเช้าถึงตี 4อะฮะแล้วคืออย่างพวกผมนักแสดงยังได้ออกมาพักใช่ป่ะ
อ่า
แต่พี่ๆแบบ AD ทีมไฟเขาต้องอยู่ข้างในนั้นนะฮะแล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่โคโรนาไวรัสมันกำลังระบาดด้วยอ่ะแล้วเขาบอกว่าไอ้จุดต้นตอของมันมาจากขี้ค้างคาวเว้ยแล้วก็เดินเข้าไปเอาเจอค้างคาวเต็มเลย
เต็มเลย
พี่เบนบอกว่าไม่เอาแล้วผมไม่ไปแล้วผมไม่ไป
กลัว
<laughs> น้ำท่วมเปล่าคะพี่ตอนนั้นแบบฝนตกด้วย
ใช่ฝนตกด้วยแล้วก็คืนนั้นได้ไปพักโรงแรมโรงแรมชื่อว่าอะไรนะอารมณ์ดีหรืออะไรสักอย่างอะไรสักอย่างอารมณ์ดี
ทำไมเป็นคนเก็บ
น้ำหล่นมาจากฝ้า น้ำในห้องน้ำเป็นสีแดงแบบ
ถ้าเจ้าของโรงแรมเขาดูอยู่
เขาดูอยู่นะเขาดูอยู่
เออ
ไม่
เขาดูอยู่
ไม่ครับคือ
ผมชอบ
แต่ผมชอบวิววิวสวยมากไม่วิวข้างหลังดีจริงดีจริง
อ่าใช่
ใช่
เนี่ยเราได้ยูทูบเบอร์แล้วเนี่ยเราได้อินตรงนั้นออกมาแล้วแก้สถานการณ์เก่ง
ครับผมครับ ครับผม
ไปอีกไหมไปอีก
ไปดิ
ไปแหละ
ไปดิ
ไปเที่ยวสวย
เออ
ไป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 ครับไปไป
อ่ะมาที่นัทครับของนัทเรื่องนี้มันท้าทายตัวเองยังไงบ้าง
ครับ คือเหมือนเรื่องนี้ผมต้องทำร้ายผู้หญิงเยอะอะไรเงี้ย
ปกติเป็นคนแบบไม่เรียบร้อย
ไม่ครับ เจอสกุลผมก็ตีวงหนีละไม่ยุ่งกับเพศตรงข้ามเท่าไหร่
ใช้คำว่าตีวงหนีเลยเหรอเดี๋ยวก่อนนะ
แล้วต้องเป็นกุลด้วยทำไมไม่เป็นพิกเก็ตน้องเจนไม่ได้หรอ
อะไรนะไม่ยกตัวอย่างเห็นเนี่ย
อ่า
ใช่มันก็เลยต้องแบบ หาความชอบธรรมให้ตัวเองในการทำร้าย ผู้หญิงอะไรเงี้ยมันก็ตอนนั้นมีครูวุ้นมาช่วยตอนเวิร์กช็อปครับว่าแบบ
อืม
ทำไมเราถึงทำแล้วพอเราเริ่มหาความชอบธรรมในการจะทำร้ายเขาได้อะไรเงี้ย เราก็ ไม่ติดใจในการทำร้ายผู้หญิงเท่าไหร่ในเรื่อง
ในเรื่อง
เหมือนเรื่อง
นึกว่าออกมาจากชีวิตจริงด้วย
ใช่ใช่ครับแล้วก็แล้ว แต่คือชัยมันไม่ได้ถูกดีไซน์ บุคลิกข้างนอกไว้ครับมันเหมือนเราทำงานข้างในแล้วข้างนอกจะเป็นไงช่างมันอะไรเงี้ยแล้วอย่างที่ผมบอกตอนแรกแบบ พอมันมาเจอตัวละครอื่นๆเช่นมาเจอ ดาวที่มันแบบมีความเวียดบางอย่างอยู่มาเจอพี่ชินอะไรเงี้ยมาเจอ พี่คนอื่นๆที่มาเล่นเป็นผู้หญิงที่โดนผมทำร้ายอะไรเงี้ยมันก็เลยจะแบบ มันก็เลยจะสะท้อนกันไปกันมาอะไรเงี้ยผมก็เลยยังไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายชัยจะออกมาเป็นยังไงแต่แบบเราก็
อืม
เท่าที่ได้อะไรเงี้ย ใช่
อืมบอกว่าฟังกันมาที่บอกเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าติดตามจริงๆนะอ่ะให้บอกดีกว่าว่าเราจะสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนเวลาไหนวันไหนยังไงบ้างค่ะ
มาอยู่ที่คุณแล้วค่ะ
ใช่ครับคุณนัทมาอยู่ที่คุณ
อ่า ข้อมูล
นี่เลยครับ
เอาแล้ว
ขอนิดนึงครับ อันนี้คือถุงผ้านะครับ ของ WeTV เพราะว่าซีรีส์เรา on ที่ WeTV ครับ
เป็น original ของ WeTV ด้วย
ใช่
ชอบ
นะคะ
กี่โมงก็สองทุ่มครับสองทุ่มเป็นต้น
วันไหน
อะไรนะครับ
วันไหน
วันเสาร์
เฮ้
เออ
ย
บอก
วันเสาร์ครับ
เออ
แล้วก็ ครับใช่ถุงเขาดีมากตั้งได้
ออนไปแล้วกี่
นะครับ
EP
on ไปแล้ว2 EP
อืม
ครับชื่อเชื้อหลอนออนไลน์ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นตอนที่เต็มไปด้วยเชื้อหลอนแล้วก็ความอินเทอร์เน็ตความออนไลน์ครับ ติดตามด้วยนะครับซีรีส์ของเราชื่อว่าอาทิตย์อัสดงนะครับ
อ่าฮะ
After Dark
After Dark ครับ
ก็ฝากกันไว้นะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานดีๆนะคะจากฝีมือคนไทยแล้วก็นักแสดงที่มีความตั้งอกตั้งใจกันมากเลยว่าสี่เรื่องสี่ตอนนี่ไม่เรื่องเดียวแต่ว่าสี่ตอนเนี่ยไม่ใช่ว่าง่ายๆนะคะทั้งแบบว่าต้องทำกันบ้านรวมถึงที่บอก
นะครับ
location ก็ไม่ใช่ง่ายๆกว่าได้ออกมานะคะก็ไปสนับสนุนกันนะคะอย่างที่บอกว่าออกอากาศไปตอนแรกแล้วเมื่อ 24 ตุลาคมนะคะแล้วก็ให้ติดตามกันต่อนะคะทาง
ครับ
WeTV นะคะทุกวันเสาร์2ทุ่มนะคะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ original ของทาง WeTV นะคะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งหมดทั้งปวงเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่มาบอกต่อซีรีส์ดีๆให้ฟังนะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้พวกเขากันต่อไปค่ะว่ามีโอกาสครั้งหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย